พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันเสาร์ 25 พฤษภาคม 2567 บุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเคย เช้ามืดเช้ามืดเช้ามืดเรามีนัดกันตี 5ก็หลายท่านจะดูเวลาไหนก็ตามอัธยาศัย คืออย่างนี้ วันนี้ นายกเศรษฐีกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ก็มาผจญปัญหาเก่า ก็คือเรื่องของตำแหน่งตัวเอง เอาตัวรอดไว้ก่อน แต่พี่น้องจะเป็นยังไง บ่ฮู้บ่หันครับ ฉะนั้น การเดินทางตะเล็ดแต่แต่ไปต่างประเทศ2 รอบ3 รอบ4 รอบ5 รอบเนี่ย หมดเงินไปเป็นพันล้าน เหมาเครื่องบินไป ครั้งหนึ่งก็ เกือบ100 ล้านบาท ในขณะที่ประเทศวิกฤต ไม่มีใครมาลงทุนสักบาทหนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ไปซานฟรานซิสโกเมื่อเดือนกันยาไปกัมพูชาไปฮ่องกงไปบรูไนไปมาเลเซียไปสิงคโปร์ไปจีน ไปซาอุดิอาระเบียไปลาว ไปซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาไปญี่ปุ่นไปสวิตไปศรีลังกาไปออสเตรเลียไปเยอรมันไปฝรั่งเศส แล้วเที่ยวนี้ก็ไปเกือบครึ่งเดือน ไปยุโรปอากาศมันดี ไปญี่ปุ่น10 องศาสบายๆขณะที่พี่น้องประชาชนต้องผจญความทุกข์ ไหนจะเจอฝนน้ำท่วม ไหนจะเจอปัญหาความแล้งเกี่ยวกับเรื่องของ ซึ่งมันแล้งใจหายมันร้อนใจหายแต่นายกรัฐมนตรีตะและแต่แต่ไปสบายใจเฉิบ พอผมพูดมาก คนก็มาด่าผมไปบุญรวีมึงอิจฉาเขาหรือเปล่ามึงไปแซะเขาทุกวันทุกวันเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนผมมีเหตุผลของผม ถ้าคุณไปส่วนตัวใครจะไปยุ่งกับคุณ คุณพาเมียไปคุณไปส่วนตัวใครจะไปยุ่งกับคุณ นี่คุณใช้เงินของพี่น้องประชาชนใช้เงินจากภาษีอากร อ้าวแล้วอีกทีลุงตู่ล่ะตอนเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะบอกคุณใส่กะโหลกไว้ ผมเนี่ยไม่ได้เป็นสาวกลุงตู่ ผมทำรายการอย่างเนี้ยมา5 ปี ตอนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันถ้าใครติดตามรายการผมคงจะจำได้ จนคนเข้ามาดูวันนี้120 ล้านวิว ตลอด5 ปีที่ผ่านมา เมื่อวานก็ค่อนแสน ค่อนแสน60,000 กว่าคนที่เข้ามาดูและยังแชร์เขาไปอีก เพราะเขาเห็นว่าไอ้ข่าวทะลุไมค์เนี่ยมันพูดอย่างตรงไปตรงมา ผมต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ คือพูดแล้ว ฟังแล้ว ท่านจะน้ำตาตกใน ท่านใช้เงินประหยัดมาก เวลาไปออกตรวจราชการเห็นไหมนั่งในรถตู้กินข้าวห่อ นั่งโพยข้าวห่อกับบิ๊กป๊อก ไปต่างประเทศไปประชุม UN สหประชาชาติ ไม่ได้เหมาเครื่องบินไป ท่านนั่งเครื่องบินการบินไทย ไปสหรัฐอเมริกา การบินไทยมันบินจากสุวรรณภูมิก็ไม่ไปทรานสิตที่นาริตะ ไป stop ที่นาริตะคือไป แวะพักเพื่อจะรับผู้โดยสารที่นาริตะลุงตู่ต้องลงจากเครื่องบินกับคณะไม่กี่คน5-6 คน ลงจากเครื่องบิน เพื่อมารอรับผู้โดยสาร นั่งร้านกาแฟนี่นายกรัฐมนตรีไทยนะโว้ย ท่านก็ไม่ถือครับเพราะบอกว่ามันประหยัด มันไม่ต้องใช้เงินเป็นร้อยล้าน ไปแค่นี้ก็แค่หลักแสน ไปกันไม่กี่คนเท่าที่จำเป็นนี่ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสมัยลุงตู่ ซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการยึดอำนาจท่านจะใช้เงินยังไงก็ได้ถ้าสุรุ่ยสุร่ายท่านไม่เสียดายท่านก็ใช้เต็มที่ใครจะมาเถียงท่านมีมาตรา 44 ด้วย แต่คนอย่างประยุทธ์ก็ไม่ทำไง นี่ให้ผมเปรียบเทียบนะผมบอกผมจะไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะหาผมไปเชียร์ ไม่จำเป็นต้องไปเชียร์หรอกท่านอยู่ข้างบนแล้วเป็นองคมนตรี นะท่านคงไม่กลับลงมาแล้วทีแรกบอกว่าน่าจะกลับนี่ผมวิเคราะห์เองน่าจะกลับแต่ดูซ้ายดูขวาแล้ว ท่านอาจจะไม่กลับเพราะท่านฝากบ้านเมืองว่าเอ้ยพี่ป้อมเป็นหัวเรือใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ นี่คำสุดท้ายที่พูดกับพี่ป้อมไว้ แต่เรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไงอย่ากระพริบตาครับ ทีนี้ ไอ้เรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยที่แม่งอยากจะแก้กันเหลือเกินเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเศรษฐาเป็นอะไรไปเนี่ย มันไม่สามารถ ที่จะผลักดันให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกได้ที่จริงเป็นได้แต่ครอบครัวเขาไม่ยอม เพราะโทษคดีความต่างๆเนี่ย มันหนักหนาสาหัส คดีทุจริตไม่หมดอายุความ รัฐธรรมนูญมาตรา 60 เนี่ย 2560 การโกงกินโทษถึงประหารชีวิตนะ จำคุกตลอดชีวิต ไม่รอลงอาญา และไม่ให้ประกันตัวเห็นไหมครับ มันบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ นี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง ยักยอกทรัพย์สินของทางราชการหรือฟอกเงิน จำคุกตั้งแต่15 ปีถึง30 ปีและยึดทรัพย์ด้วย คนเป็นรัฐมนตรี คนเป็นนักการเมืองจะโดยสารเครื่องบิน นะห้ามใช้ช่องทาง VIP การโดยสารเครื่องบินเนี่ยห้ามนั่ง First Class ห้ามนั่ง First Class นั่ง Economy ได้นั่ง Business ได้ห้ามนั่ง First Class แต่ยังมีการนั่งอยู่ไหม ยังมีการนั่งอยู่ไหม สมัยพลเอกประยุทธ์ไม่เคยนั่ง First Class นะ สูงสุดคือ Business Class ซื้อตั๋วไป และการบริหารประเทศถ้าทำเสียหายนะ โทษจำคุก15ปีถึง30ปี เมื่อมีคดีความห้ามเดินทางออกนอกประเทศ อ่ะ ผมโหมโรงให้ฟังอย่างนี้ แล้วยังมีเรื่องที่จะต้องคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอีก คืออย่างนี้ ทักษิณเนี่ยมีคดี หมิ่นพระบรมเดชานุภาพอยู่ประมาณ11คดี11คดีครับ เรียกว่าหมิ่นเบื้องสูง สั่งไม่ฟ้องซะ7คดียังเหลืออีก4คดีที่ต้องสู้ และคดีสำคัญคืออีก3วันข้างหน้า อยู่ในมืออัยการ อยู่ในมืออัยการแล้ว พี่น้องทั้งหลายครับ ผมถึงบอกว่าอย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา เคยเล่าให้ฟังว่าอดีตประธานศาลฎีกานะ ออกมาสั่ง ไม่ใช่ถึงกับสั่งออกมาเปรยให้ สำนักงานอัยการสูงสุดฟัง บอกว่าอย่าสร้างตราบาปซ้ำรอย เกี่ยวกับคดีนักโทษทักษิณ มาตรา112และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ อดีตอัยการสูงสุดเคยสั่งฟ้องไปแล้วด้วยหลักฐานแน่นหนา อย่าให้แค่คำร้องนักโทษหนีคดีพลิกลิ้นสั่งไม่ฟ้อง ฉะนั้นวันพุธที่จะถึงนี้ มีแนวทางหลายอย่างอาจจะเลื่อนไปก่อน แต่ถ้าไม่เลื่อนอัยการต้องนำตัว นายทักษิณชินวัตรไปส่งฟ้องศาล ลุ้นกันครับ ผมเองเนี่ย นั่งจัดรายการปันอย่างเนี้ย ไม่ได้มีความเกลียดโกรธใครแม้กระทั่งคุณทักษิณผมก็ไม่ได้เกลียด รู้จักท่านด้วยความเคารพ แต่สิ่งที่ผมออกมาพูดออกมาจานี่ คือการทำหน้าที่เพื่อชาติ ความตรงไปตรงมาของผมจบแล้วก็จบไป ใครที่เข้ามาแซะผมอะไรผมคือทั้งไม่หนักหนาสาหัสผมก็ไม่ตอบด้วยคำหยาบคาย ถ้าไม่ให้เกียรติผม ผมก็ต้องหยาบคายบ้างตาต่อตาฟันต่อฟัน ท่านทั้งหลายทราบไว้ด้วย ผมไม่ใช่คนพนัน ผมใจดี แต่ถ้าเล่นผมแรงๆผมก็รักษาสิทธิเสรีภาพของผม ฉะนั้นไม่ต้องห่วงตัวผมนะครับผมถึงบอกวันนี้ ผมไม่เคยเกลียดคุณทักษิณไม่เคยโกรธคุณทักษิณ แต่ผมออกมาพูดว่าการกระทำที่ไม่เหมาะสม1 2 3 4 5 6อันนี้ผมพูด และผมจำเป็นต้องพูด ไม่เข้าคุกสักวันเนี่ย ทั้งที่ ติดคุก1 ปี7 ปี พระราชทานอภัยโทษไป1 ปีต้องติด1 ชั่วโมงก็ไม่ติด1 นาทีก็ไม่ติด นี่คือ การปู้ยี่ปู้ยำ ระบอบยุติธรรมหรือเปล่า ฉะนั้นสัญญาณของวันพุธที่29เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับ ยังไงก็ต้องสั่งฟ้อง นี่เป็นสัญญาณที่ผมได้มาลึกๆสัญญาณที่มาลึกๆว่ามันชัดเจน ระหว่างสองขั้วอำนาจ ทักษิณกับขั้วอำนาจเก่า ขั้วอำนาจเก่า มีบิ๊กแดง เป็นขุนพลแนวหน้า แล้วเวลานี้ ก็ต้องถามกลับไปว่า ใครคุมการเมือง รัฐบาลคุม อัยการได้ไหมคุมศาลไม่เกี่ยวเลย เขาไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาล ฉะนั้นทักษิณจะเปิดตูดหนีก่อน29หรือเปล่า เพราะพรุ่งนี้เขานัดแนะกับชาวโคราชไว้ นะ ไปตะและแต่ที่โคราช ให้ผู้ว่า ให้ข้าราชการมายืน ยกมือไหว้ นบนอบ นบนอบ ให้พี่น้องประชาชนซึ่งเขาเกณฑ์มาแล้ว นะ คนละ500 500ให้มาโบกมือทักษิณสู้สู้ทักษิณสู้สู้ ถามว่าทำไมถึงรู้ก็พรรคพวกผมคนที่นั่นนะ มันก็มาชวน ถามทำไมไม่ไปบอกไม่ไป500มาเอา <laughs> ไม่ได้ว่ากันอย่างนี้การเมืองเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เลือกตั้งมาแล้ว ต้องจ่ายค่ารถค่าเรือกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครจ่ายค่ารถใครเขาจะไปแล้ววะ ทีนี้ มติของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันพฤหัสที่23ที่ผ่านมา นั่นคือสัญญาณไม่ใช่สัญญาณแรกทางการเมือง ระหว่างอดีตนายกทักษิณพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มอำนาจเก่าหรือกลุ่มแกนนำอนุรักษ์ เป็นแกนนำอนุรักษ์นิยมที่มีอำนาจตัดสินใจครับ เราอย่ากระพริบตาดูต่อไปในวันพุธที่29วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อาทิตย์จันทร์อังคารก็อีก4วันข้างหน้า ซึ่งอัยการนัดอดีตนายกทักษิณเนี่ยไปฟังคำสั่ง คดี112ที่ทำให้ภาพการเมืองเนี่ย มันจะทำให้ท่านเห็นชัดยิ่งขึ้น ทีนี้ นี่คือสัญญาณครั้งอันที่สองคือสัญญาณเกี่ยวกับอัยการฟ้องไม่ฟ้องทักษิณชินวัตร สัญญาณอีกอันหนึ่ง คือการยื่นคำให้การของนายกเศรษฐา เวลานี้ กลับมาจากตะและแต่แล้วครับ คำให้การของนายกเศรษฐาที่จะส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ละอย่างแต่ละตอน มันจะมีดีลย่อยๆกัน มันจะมีดีลย่อยๆดีลย่อยๆคืออะไรบุญรวีบอกหน่อยสิวะ อุตส่าห์มาฟังข่าวทะลุไมค์ การต่อรองกัน การต่อรองกันยังมีต่อไป และในที่สุดในที่สุดในที่สุด คำให้การของเศรษฐาเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐอยเศรษฐซ่าอะไรเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าดีลทั้งหมดเนี่ย จบหรือไม่จบ <laughs> จบหรือไม่จบ อันนี้ดีลทั้งหมดจะจบหรือไม่จบ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันจะเป็นลางบอกเหตุมันจะเป็นลางบอกเหตุ ให้เราได้รู้การเมืองกันต่อไป ได้รู้การเมืองกันต่อไป ฉะนั้น อย่ากระพริบตา เรื่องของนายทักษิณ ที่จะไปพบอัยการวันที่29วันพุธ ซึ่งอัยการเขาสอบไม่เสร็จ ไปขอความเป็นธรรมกับเขา เขานัด10 เมษาที่ผ่านมาก็เลื่อนมา เป็นวันที่29เนี่ยตอน9 โมงเช้า ทีนี้ทางอัยการ เขาก็บอกว่ามันเป็นเหตุขัดข้องจากหน่วยงานราชการของเขาเองที่ยังไม่แล้วเสร็จเพราะผลสอบ ที่สอบเพิ่มเติมเนี่ยยังมาไม่ถึงจึงสั่งคดีไม่ได้ ฉะนั้นในวันพุธที่29เนี่ยจะสั่งคดีได้ไหม ท่านอัยการก็บอกไม่ได้อยู่ที่อัยการสูงแต่อยู่ที่ผลการสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมาครบถ้วนไหม นี่คือคำพูดของนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกอัยการสูงสุด บอกว่าการเลื่อนสั่งคำสั่งคดีเป็นเพราะเหตุขัดข้องจากหน่วยราชการเอง ทีนี้ถ้าเราย้อนไป ตอนวันที่19 กุมภาพันธ์ เรื่องนี้มันเริ่มต้นที่พนักงานสอบสวนเริ่มต้นที่ตำรวจกองปราบ แผนกที่สอบเรื่องนี้คือแผนกการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เขาได้นำตัวนายทักษิณเนี่ยไปส่งพนักงานอัยการที่สำนักงานคดีอาญา อัยการก็เห็นควรที่จะปล่อยตัวชั่วคราวกับนายทักษิณ ให้ทักษิณเนี่ยวางหลักทรัพย์ ทักษิณก็วางหลักทรัพย์เป็นสมุดบัญชี 500,000 บาทประกันตัวไป ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอะไรเลยครับ ฉะนั้นคดีนี้มันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก นายทักษิณเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศที่ประเทศเกาหลี ให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่บุญรวี เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 58 58 59 60 2 3 4 5 6 7 ปีที่แล้ว ที่กรุงโซลประเทศเกาหลี อันนี้แหละครับพี่น้องทั้งหลายซึ่งนำไปสู่การแจ้งข้อหากล่าวหาคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อันเป็นข้อมูล อันเป็นเท็จตามพระราชบัญญัติ คอมพิวเตอร์ ทีนี้อัยการสูงสุดตอนนั้นท่านชื่อว่า ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริการเป็นอัยการสูงสุดในตอนนั้นนะครับ ท่านอัยการพงษ์นิวัฒน์มีความเห็นสมควรฟ้อง นายทักษิณชินวัตร เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2559 ตามที่พนักงานสอบสวนเสนอมา ที่ฟ้องเพราะอะไรครับ ฟ้องเพราะ ผู้ต้องหาหลบหนี อัยการสูงสุดก็ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการออกหมายจับและให้รับ และได้รับอนุมัติหมายจับโดยศาลอาญา ศาลอาญามีหมายจับด้วยครับ ตอนนั้นท่านหนีแต่ละแต่ไปอยู่ไหนไปอยู่ดูไบนั่นแหละ ต่อมาครับพี่น้องทั้งหลายผมเล่าให้ฟังละเอียดนิดหนึ่งท่านจะได้เข้าใจ ต่อมาอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนเขาก็แจ้งข้อกล่าวหา และข้อเท็จจริงทางคดีกับนายทักษิณ ตอนที่ นายทักษิณ มีตำแหน่งเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เขาไปแจ้งเมื่อไหร่ครับเขาไปแจ้งเมื่อ 17 มกรา ปีนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งทักษิณก็โอ้ยผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ทำผมไม่ยุ่งผมไม่เกี่ยวผมมีความจงรักภักดี ท่องเป็นนกแก้วแล้วคุณทองไปนั่น และในที่สุดอีก็ทำหนังสือขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด ทีนี้ อัยการสูงสุดคนปัจจุบัน ชื่อนายอำนาจเจตเจริญรัก จึงมีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมเพราะทักษิณทำหนังสือมาขอความเป็นธรรม ท่านอัยการสูงสุดก็ต้องสอบเพิ่มเติมเพื่อให้สิ้นกระแสความภาษากฎหมายเขาบอกให้สิ้นกระแสความ แต่ยังไงก็ตามครับ พี่น้องทั้งหลาย สำนักงานอัยการสูงสุดไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดในหนังสือขอความเป็นธรรมของทักษิณชินวัตร รวมถึงประเด็นที่มีการสอบเพิ่มเติมให้กับสื่อ ทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยวันที่ 22 สิงหาคม เป็นวันเดียวกับที่เศรษฐาเนี่ยได้รับ การเลือกจากรัฐสภาเป็นนายก เมื่อกลับเมื่อวันที่ 22 เราจำได้ใช่ไหมเครื่องบินบินวูดมาลงดอนเมือง เสร็จแล้วปรีเข้าไปกราบพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จแล้วออกมาโบกไม้โบกมือ นะ ตอนนั้นคอยังไม่เปื่อย แต่พรุ่งนี้คออาจจะเปื่อยอีกก็ได้เว้ยเอ้ย มันเหมือนที่ยายนะการเมืองไทยจริงไหม จริงไหม ตาสีตาสาตามาเยมีเยเมียนเยแมนฟังบุญรวีทุกวัน มันเหมือนจริงไหม อาจจะคอเปื่อยอีกก็ได้ เอาดูกัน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 ต่อไป ทีนี้ ขบวนการยุติธรรมในคดีอาญา คือหมายความว่า ก็อีเหลือโทษ1 ปีอย่างที่รู้นะ ทีนี้ ที่เขาไม่ได้นอนเรือนจำแม้แต่คืนเดียว มารักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แต่รุ่งสางของวันที่ 23 สิงหาปี 2566 เมื่อครบ 6 เดือนใช่ไหม ตามระเบียบของราชทัณฑ์ เมื่อครบ 6 เดือน นักโทษเทวดาที่ชื่อทักษิณชินวัตรอายุ 74 ปี ก็ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ เพราะ เส้นดีไง ไม่ใช่เป็นอดีตนายกเพราะ ก็พรรคการเมืองแกนนำรัฐบาลเป็นของกู ตอนพูดที่ดูไบบอกผมจะไม่ใช้พรรคการเมืองเพื่อไทยเป็นฐานจะไม่ใช้อะไรผมจะเดินเข้าคุกจำได้ไหมผมยังจำติดตาเลยวันนั้นที่ฟัง คลับเฮาส์ นะของพี่ทักษิณเขา แล้วก็ได้รับพักโทษเป็นกรณีพิเศษตามระเบียบกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ออกแต่เช้ามืดเลยออกจากโรงพยาบาลแต่เช้ามืดเลย17 18 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาเนี่ย ออกจากโรงพยาบาลแต่เช้าเลยมาใช้ชีวิตที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ฝั่งธน ทีนี้ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาพี่น้องทั้งหลายครับ นักวิชาการนักวิชาเกินนักการเมืองฝ่ายโค้งฝ่ายค้านเครือข่ายภาคประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ โอ้ยเยอะแยะ ว่ารัฐบาลเศรษฐาเศรษแถเศรษถวย มากมายก่ายกองถึงก็ตั้งเวทีของคปท.บอกว่ากรณีนี้มันทำให้เกิด ระบบยุติธรรมสองมาตรฐาน นอกจากสองมาตรฐานแล้วระบบ นิติรัฐ ที่เป็นอภิสิทธิชนเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย เขาตั้งคำถามว่าการติดคุกของทักษิณชินวัตรเนี่ย เป็นการติดคุกทิพย์ เป็นการติดคุกทิพย์และป่วยทิพย์เว้ยเฮ้ย ทักษิณป่วยทิพย์ติดคุกทิพย์ มีภาพต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นการไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ผู้ว่าต้องมาอย่างนี้ มายกมือไหว้ผู้การจังหวัดไปภูเก็ตผู้ว่าภูเก็ตยกมือไหว้ประนบประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรทำนองนี้เหมือนกับเป็นลูกน้องทักษิณ แล้วก็ไปพบปะนักการเมืองที่เชียงใหม่พบปะนักการเมืองที่ ภูเก็ตแล้วก็ ขึ้นไปสั่งเสียที่พรรค ทำการพรรคเพื่อไทย หลังสุดก็มีข่าวมาว่ายน้ำกับหลาน ที่ยกไอ้เบลอะไรนั่นน่ะบอกเฮ้ยแข็งแรงดีไหนว่าสันหลังผุแล้ววะไอ้สันหลังเปื่อยแล้ววะ ฉะนั้น วันจันทร์อังคารนี่ สันหลังมันจะเปื่อยอีกก็ได้ อาจจะเปื่อยอีกก็ได้ ไม่รู้มันจะเกิดอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องตามดูกัน นี่คือเรื่องราวที่บุญรวีเอามาเล่าให้ฟัง29 พฤษภา ทักษิณกลัวศาลไม่ให้ประกัน ถ้าไปพบอัยการ อัยการต้องส่งฟ้อง พอส่งฟ้องแล้วตามขั้นตอนทำไง เอาไปมอบตัว ทนายทักษิณก็เตรียมทนายขุดถุงขนมไปด้วยแน่นอน มือขวานี่ครับ <laughs> ไปด้วยแน่นอน นะ แล้ว ผู้คุมเรือนจำเขาก็ต้องคุมตัวคุณทักษิณมาอยู่ใต้ถุนศาลซึ่งเป็นห้องขังชั่วคราว ห้องขังชั่วคราว หรือว่ายังไม่คุมขังแต่ปกตินักโทษทุกคนต้องเอาระเบียบเหมือนกันหมดแต่ทักษิณเทวดาไงนักโทษเทวดาไงอาจจะนั่งอยู่ในห้องอัยการรอการ ประกันตัวจาก ศาลคือไปนั่งในห้อง ในห้อง พิจารณาคดีของศาลเพราะเอาตัวไปส่งศาลแล้วนี่ นั่งรอก่อน รอศาลจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน โอกาสที่ให้ประกันเนี่ย ผมว่ามันสูงถึง 99.99 เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ คือต้องให้ท่านประกัน นี่พูดตามเนื้อผ้านะไม่ได้พูดด้วยความโกรธความเกลียดอะไรใคร แล้วก็ต่อสู้คดี ต่อสู้คดีผิดคือผิดถูกคือถูกแค่นั้นผมชอบแค่นี้ นี่คือขั้นตอนต่างๆแต่สมมุติว่า ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวละน่าคิด ถามทำไม ก็อีหนีแต่ละแต่ไปหลายที่กลัวหนีอะ ตรงนี้สิน่าคิด ฉะนั้นเป็นความกังวลของคุณทักษิณชินวัตรนายทักษิณชินวัตร กลัวศาลไม่ให้ประกัน กลัวศาลไม่ให้การประกันเนี่ย และไอ้ตรงนี้มันเป็นข่าวลึกมาบอกผมว่า มีสิทธิ์ถึง 99% ที่ศาลไม่ให้ประกันเว้ย ผมไม่ได้วิเคราะห์ผมฟังมา แบบยาผีบอกหรือเปล่าไอ้บุรวีก็ไม่รู้กูฟังมาหรือกูฝันก็ไม่รู้นะ ว่าศาลไม่ให้ประกันแต่กูฟังมากูฟังใครมาวะ นึกไม่ออกแล้วเพราะวันหนึ่งผมโทรศัพท์คุยกับคนเยอะเหลือเกินสายข่าวไม่มากเหลือเกิน ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างก็มาวิเคราะห์เอง แต่เรื่องนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ครับ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คือคนระดับปลัดกระทรวงเขียนนะ แปลจากภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นผลงานของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียเกี่ยวกับคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน รวบรัดง่ายๆคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนคือสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อะไรที่แปลกปลอมในร่างกาย มันฆ่าทิ้งหมดเพราะมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต คือ killer cell มันสร้างที่ไขกระดูกสันหลัง killer cell นะ แล้วก็เป็นเซลล์เพชฌฆาตมันจะลอยอยู่ในเส้นเลือดเราอะไรที่แปลกปลอมเข้าไปมันจะปราดเข้าไปเกาะ แล้วฆ่าทิ้งแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งนะมันจะเกาะเดเลย แล้วทำให้เซลล์นะ มะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งเนี่ย หมดไปเลยครับหมดไปทีละนิดคือฟอร์เขาเรียกว่าฟอร์ จากตำราเล่มนี้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย250 580ผมไปซื้อมานานแล้วตอนนี้จะมีขายหรือเปล่าไม่ทราบหน้าปกศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเขียนว่าอย่างนี้ มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ อันนี้คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนนะครับ แต่เราขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอามาโฆษณาไม่ได้ แต่เอามาเพื่อเล่างานวิชาการให้ท่านฟังได้ แต่ถ้าโฆษณาจะโฆษณาต้องยึดใบอนุญาตของ สำนักงานอาหารและยา ผมได้รับใบคอคือใบโฆษณา ศูนย์สุขภาพเบต้าวันได้รับอนุญาตอย.มาร่วม10 ปีแล้ว ตัวนี้ขายมา10 ปีแล้วศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ไม่ใช่ปัญหา สำนักงานอย.ได้อนุญาตให้โฆษณาได้ว่า เบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 โอ้โหแค่นี้หรูแล้ว ผสมเบต้ากลูแคนนี่ก็หรูแล้ว ผสมเบต้ากลูแคนแล้วผมบอกข่าวดีให้ เอาบอกความลับไปนี่เป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง แล้วดีที่สุดปลอดภัยที่สุด ผสมวิตามินซีก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว อยากรู้วิตามินซีดียังไงก็ไปดูในลุงกูถามลุงกูดูลุงกูเกิลนะ Q10 มันดียังไงท่านอาจจะไม่มีความรู้แต่ท่านมีความรู้ท่านเข้าใจแล้ว ดูใน Google เบต้ากลูแคนมันดียังไงก็ดูใน Google ได้ ไม่ต้องมาฟังผลการวิจัยเนี่ยมันเล่มใหญ่ผมอ่านได้ไม่ได้เดี๋ยวคนด่าผมว่า แพลบมาก็ต้องทำมาหากินนะพี่น้องผมไม่คนตรงๆก็พูดตรงๆ ต้องขออนุญาตกันตรงๆครับ นะเรามีอาชีพ นะ เพราะว่าเราทำ YouTube เนี่ยมันไม่ได้สตังค์อะไรหรอกครับ นะไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเราทำเพราะใจรักเราทำเพราะอยากจะเป็นที่พึ่งเป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องประชาชน ถึงเข้าไปทำงานการเมืองในตำแหน่งหัวหน้าพรรค ก็ต้องการที่จะหาช่องหารูที่จะช่วยเหลือประชาชน นะคือเห็นแล้วสงสารไง โอ้โหคนถูกตัดไฟวันหนึ่งก็เป็นแสนแสนบ้านในประเทศไทยเรานะ ไม่มีน้ำใจไม่เห็นหัวประชาชนเลย แต่ละแต่ไปเที่ยวกันล้านเงินเป็นพันล้านได้อะไรมาบ้าง ผมเนี่ยผมคิดมันเศร้าใจนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับรัฐบาลพวกนี้ เอามาเรื่องนี้ใครจะสั่งซื้อเบต้ากลูแคนซื้อ4แถม1ซื้ออย่างเงี้ย4ขวดขวดนึงมี60แคปซูล ซื้อ4ขวดแถมฟรีไป1ขวดหรือท่านจะซื้อทีละ2ขวดก็ได้คราวนี้ซื้อ2คราวหน้าซื้อ2คราวหน้าก็ได้แถมยกเว้นซื้อทีละ1ขวดครั้งละ1ขวดไม่มีโปรโมชั่นนะครับ นะวันนี้วันเสาร์ก็เปิดจำหน่ายเสาร์อาทิตย์เปิดจำหน่ายให้ท่านทั้งหลาย ได้สั่งซื้อกัน ได้สั่งซื้อกัน ผมเองก็มานั่งจุ่มปุ๊กตรงนี้ทุกวัน ทุกวันนั่งคุยกันบางทีผมไม่ได้อยู่เมืองไทย วันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยผมอยู่สิงคโปร์ครับ นะแต่ว่าข่าวสารมันไปทั่วบางทีผมอยู่ประเทศอื่นบางทีผมก็ไม่ได้บอกท่าน ไม่ได้บอกท่านเพราะว่าเราก็มาทำธุรกิจของเราด้วยแล้วก็ว่างแล้วก็มานั่งจัดรายการ นะเพื่อที่จะออก นะตอนตี 5นะเพราะว่า เบต้ากลูแคนเริ่มออกต่างประเทศโกอินเตอร์แล้วครับตอนนี้หลังจากขายในประเทศมา10 ปีด้วยกันครับท่านทั้งหลาย